สวัสดีครับ <laughs> มุกตาทำอะไรลูก
ระบายสีดูค่ะ
อ๋อระบายสีอยู่เหรอ
ใช
อ๋อ
่
นะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผมทุกท่านนะครับ ช่องมุกตาพาเพลินตอนนี้น้องมุกตาก็ กำลัง ระบายสีเนาะนะครับ อ๋อ นะครับ แล้วก็มีของเล่น นะครับ
เล่นเยอะเลย
ของเล่นเยอะเลยเหรอลูก
ใช่
อ๋อ
จับไปจับผู้ร้ายมาแล้วจะจับผู้ร้ายจับโจร
อืม
จับผู้ก็แบบนี้
ครับ
เรื่องคือเอาเป็นจับผู้ร้ายจะเป็น สีก็ให้ไม่ให้ออกมาจับโจร
อืม นะครับ
แล้วก็จุงอ่ะก็จุงมาซื้อให้ใหญ่ๆอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
อ๋อ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
ใครซื้อให้ใครซื้อให้นะ
ก็จุงอันนี้เอาให้หมดเลย
เออประจงซื้อให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ไอซื้อ เป็นน้ำมันหลอมันหลุด
<laughs> ล้อมันหลุดใช่ไหม
มันล้อมันหลุดมันติด
อ่า
แล้วมันต่อไม่ได้
ครับ
มันล้อมันหลุดแบบ
ล้อมันหลุดใช่ไหมลูก
ให้เราลงวิ่ง
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้วิ่ง
วิ่งได้ไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้ อันนี้เต้าอบก็เป็นเต้าอบ
อ๋ออันนี้เป็นเตาอบ
ใช่
ไม่ใช่เตาอบเหรอลูกเตาอบเหรอ อ๋อ
เป็นน้ำจาน
เป็นที่ล้างจานด้วยเหรอเป็นเตาแก๊สด้วยใช่ไหม
ก็มี
เป็นชุดทำอาหารใช่ไหม
ใช่ เป็น อันนี้ก็เป็นกดน้ำมาให้
อ๋อเป็น cooler
เอาเป็นสูตรนะคะบางคนเป็นสูตรแล้วก็ทำนี้แล้วจะกดแล้วก็กดให้ได้
ครับ
อันที่กดนะคะก็จุ่มเอามาอะไรไม่รู้ค่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู ไดโนเสาร์
อืม
เป็นไดโนเสาร์มันเป็นเพราะเป็นไดโนเสาร์ อันนี้แมลงปองแมลงปองนี่คือแบบ เป็นไดโนเสาร์นะคะทุกคน จะเป็นไม่ใช่เหรอคะทุกคน เป็นไม่ใช่นะคะ เป็น ไดโนเสาร์จะเป็นไม่ใช่เป็นไดโนเสาร์ว้าวอย่างเงี้ยถ้าเป็น
แบบนี้เลยเหรอ
งั้นมันอาหารหัวแบบนี้อาหารหัวได้ไหมไม่หาหัว
อืม
เป็นอ่ะจะเป็นนี้อยู่ด้วย นี่เปิดได้นะคะทุกคน
ครับ
ต้องแกะแบบ นี้นะคะทุกคนมาหาได้ เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ชี้ไม่ออกอะ
อืม
เป็นไงนี่เป็นอะไรก็สาวค่ะทุกคนมันรีแมลงปอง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  อันนี้ไหม เนี่ยเป็นมันโลโก้คนไหนมันเป็นแบบนี้ ลูกจะไปเก็บให้หมดนะคะ อันนี้ด้วย <laughs> เอาขนมมา อันนี้ได้เป็น อันนี้เป็นมดนะคะทุกคนเป็นมดเป็นหนึ่ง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 ถ้ามีกายสองข้างนะคะทุกคน อันนี้เป็น จรวด
อ๋อมันเป็นจรวดเหรอลูก
ใช่ จะเฮ้ยเจออีกแล้ว นี่เป็นรถนะคะทุกคนเป็นรถแล้วเป็นแหวนนะคะขับรถก็ได้นะคะทุกคนเป็น มีรถสองข้างเลย แบบนี้ นี่ ข้าง นี่นะคะทุกคน นี่ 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 เป็นอะแบบไม่ใช่ก็คือว่ามันเป็น
อืม
บีแบบด้วยนะคะทุกคน อันนี้มันหนามันไม่มีหักอะค่ะบางคนไม่หักนะคะทุกคนเป็นตรงนี้ค่ะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นสีเหลือง ก็
นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ น้องมุกตาก็
ยังไม่จบเลย
อยู่ ยังไม่จบอ่ะ โอ้คือสิเว้านานแท้เว้าดนแท้
นี่ต้องการที่สองหายได้ที่สอง
นะครับก็เป็นกิจกรรมตอนเช้านะครับของน้องมุกตา
ยังไม่จบเลย
อ๋อพ่อจะไปทำงานแล้วลูกนะครับก็
ยังไม่จบเล
ได้
ย
ถ่ายให้ FC ดูเนาะนะครับว่าวันนี้น้องมุกตาอยู่ยังไงทำยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปในช่องมุกตาพาเพลินนะครับผมสวัสดีครับ